คือเห็นมานานมากจริงๆอยากใช้มากด้วยนะแต่ว่าก็ไม่ได้มีโอกาสสักทีจนล่าสุดเขาส่งมาให้ใช้นี่แหละถึงได้รู้ว่าอ๋อก็ดีจริงๆสมว้ายตกแล้วก็ไม่แตกค่ะ <laughs> จริงๆ คน inbox กันมาเยอะมากแป้งผสมรองพื้นใช้ของอะไรดีคะข้อแม้เยอะมากต้องเนียนคุมมันราคาก็ต้องดีวันนี้ชัยมีคำตอบมาให้คุณแล้วว่าอันนี้ใช้ดีราคาก็ดีมาก
ที่พบบ่อยมากแป้งผสมรองพื้น
อ๋อ แป้งรองพื้นดีๆของทุกคนเนี่ยไม่ใช่ทาแล้วเนียนจบนะฮะทุกคนยังมีข้อแม้ว่าราคาต้องดีหาซื้อง่ายใช้แล้วก็ long lasting อะไรต่างๆอ่ะจัดให้ค่ะมาแล้วอ่ะ กระจกกว้างชอบ ในชีวิตชัยเนี่ยจะมีแป้งผสมรองพื้นไม่กี่แบรนด์ที่ชัยพามาอยู่บนหน้าแล้วก็กล้าที่จะมาแนะนำทุกๆคนซึ่งแป้งของรันเนี่ยคือหนึ่งในนั้นแบรนด์เนี้ยเขามีมาสามปีแล้วแล้วก็มีแป้งออกมาทั้งหมดสามสูตรซึ่งสูตรที่อยู่ในมือชัยเนี่ยก็คือ Ran Cover Matte Oil Control Powder เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ สี่บวกก็จะมีชื่อเล่นว่าแป้งรันสูตร Original นั่นเองที่บอกว่าดีเนี่ยนะครับคือเป็นแป้งผสมรองพื้นที่ผสมสกินแคร์เข้ามาด้วยซึ่งเป็นเทรนด์ระดับโลกเลยนะตอนนี้ที่เมคอัพเนี่ยจะต้องมีส่วนผสมของบำรุงเข้ามาใช้ใช้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าให้การปกปิดกำลังดีนะครับแล้วก็ไม่ดูหนาเกินไปไม่ดูแป้งไม่ดูแบนสวยนานติดทนทั้งวันและสีไม่ drop ควบคุมความมันเป็นเลิศมากคุณนะฮะใช้แล้วเนี่ยผิวจะดูเนียนตลอดทั้งวันอ๋อและอีกอย่างหนึ่งคือ long lasting สุดๆด้วยคุณตอนแรกที่ใช้ใช้เนี่ยชัยจะรู้สึกว่าเอออาจจะยังไม่ค่อยคุ้นไม่ค่อยชินรู้สึกว่าเอ๊ะเหมือนมันยังไม่ค่อยประสานเป็นเนื้อเดียวกับผิวแต่คุณเชื่อไหมว่าพอทิ้งไว้สักพักหนึ่งหน้าเราเนี่ยเริ่มมีน้ำมันธรรมชาติออกมาเฮ้ยคุณพอเขารู้จักกันน่ะเขารักกันมากเลยนะแล้วก็จะยิ่งดูเนียนขึ้นผิวก็จะดูใสขึ้นฉะนั้นเนี่ยจะไม่โดนเมาส์ว่าหน้าแป้งหน้าโบ๊ะก็เลยรู้สึกว่าชอบมากๆ เคยสงสัยเหมือนกันว่าแป้งรันนี่เขาย่อมาจากอะไรแล้วก็ไม่เคยดูออกด้วยนะว่าข้างหน้าเนี่ยคือดีไซน์ของอะไรพอมารู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วชื่อเขาเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากคำว่ารันโนฮานะซึ่งแปลว่าดอกกล้วยไม้ดิฉันก็ถึงมาเห็นอ๋อกราฟิกบนหน้ากล่องก็คือดอกกล้วยไม้นั่นเองเพราะดอกกล้วยไม้เนี่ยถือว่าเป็นดอกไม้ที่มีความแข็งแรงทนทานคือแม้จะดูบอบบางแต่เขา long lasting มากเลยนะคุณคือต่อให้คุณตัดเขาออกมาแล้วใช่ไหมฮะเขาก็ยังคงความเบ่งบานของเขาอะได้ยาวนานก็เหมือนกับแป้งรันนั่นแหละนะฮะที่จะช่วยผิวของคุณเนี่ยเนียนสวยนานตลอดทั้งวันเฮ้ยอันนี้เนียนนานจริงนะคุณอันนี้คุณต้องลองจะบอกว่าที่บอกว่าโอ้โห long lasting ทั้งวันแต่ไม่ได้หมายความว่าหน้าคุณจะไม่มันเลยนะมนุษย์เราก็ต้องมีน้ำมันออกมาตามธรรมชาติเพียงแต่ว่ามันเป็นความมันที่ไม่ได้ทำให้เมคอัพของเราแยกย้ายหรือหน้าของเรา crack แตกกองรวมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วที่ชัยชอบมากๆคือต่อให้เรามือหนักเผลอ Touch up ไปเรื่อยๆ ก็ไม่ดูแป้ง ไม่ดูหนัก ไม่ดูหนา แล้วก็ไม่ crack ไม่ตกร่อง ไม่กองรวม คืออันนี้เป็นสิ่งที่แปลกประหลาดมากเลยอะอย่างเวลาที่รอถ่ายอะถ้าทีมงานยังไม่พร้อมสักทีฉันก็จะแต่งหน้าไปเรื่อยๆ หมายถึงก็แต่งโดยเฉพาะในเรื่องของงานผิวนะ ก็จะดูไปเรื่อยๆ เติมไปเรื่อยๆ อันนี้ก็เหมือนกัน เมื่อกี้รอเขาถ่ายก็เติมไปเรื่อยๆ ก็ดูสิหน้าก็เนียนนะฮะ คือแต่งเล่นแต่งอะไรไปก็ไม่ได้ดูเยอะไม่ได้ดูหนา ฉันก็เลย love มากๆ แล้วก็ดีใจสุดๆ ที่ค้นหานางเจอ <laughs> แม้นางจะมีมานานแล้ว แล้วเพิ่งจะเคยได้ลองใช้ พอเข้าไปดูส่วนผสมเนี่ยเขามีส่วนผสมที่เป็นบำรุงเยอะมาก ก็เลยรู้สึกว่า อ๋อ เออทำให้ผิวดู bright ดูใสตลอดทั้งวัน เฮ้ย แป้งตลับนี้เพิ่งเคยได้ยินอ่ะ มีส่วนผสมของ astaxanthin ด้วย ซึ่งเป็นสารสกัดจากสาหร่ายทะเลสีแดง คือถ้าคุณเป็นฝ้าเป็นกระอย่างชัยอ่ะ คุณจะรู้ว่าคุณหมอแนะนำให้คุณรับประทาน astaxanthin ทุกๆวัน เพื่อที่จะมาช่วย antioxidant แล้วก็มาช่วยให้ผิวเราเนี่ยรับมือกับมลภาวะ รับมือกับแสงแดดเนี่ยได้ดีขึ้น ฉะนั้นเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเจ๋งมากๆสำหรับใครที่ผิวแพ้ง่ายเนี่ยก็ไม่ต้องกลัว เพราะว่าเขาใช้กันแดดแบบ physical sunscreen มาเป็นส่วนผสมอยู่ในนี้ ฉะนั้นเนี่ยก็ลดโอกาสที่ทำให้ผิวอุดตัน นอกจากนั้นยังมีสารสกัดจากกล้วยไม้มาช่วยลดการอักเสบ แล้วก็มีสารสกัดจาก chamomile extract มาปลอบประโลมผิว มีวิตามิน อี ให้ความชุ่มชื่น ฉะนั้นเนี่ยก็จะทั้งปกป้องผิวจากแสงแดดได้ในระดับหนึ่งเลยแหละ แล้วก็ช่วยให้หน้าของเราเนี่ยกระจ่างใสแล้วก็ดูเนียนดูเป๊ะตลอดทั้งวัน ในราคาเพียงตลับละ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทดิฉันอยากจะบ้าตาย แล้วตลับดูดีมาก จะบอกว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยนะ มันช่าง พอดีกับรัศมีวงหน้าของดิฉันมากเวลาส่องกระจกอะ่ะ เออ รู้สึกว่าเห็นหน้าเต็มๆดีชอบ แป้งรันรุ่น Original นะครับเขามีทั้งหมด สี่ สีให้เลือก ให้ทายดีกว่าว่าพี่ชัยใช้สีอะไร ก็เริ่มตั้งแต่สีเบอร์ อาร์ หนึ่งสิบเอ็ด ก็จะขาวสุด แล้วก็ อาร์ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็มี อาร์ ยี่สิบสอง แล้วก็อันนี้คือ อาร์ สามสิบสาม ใช้ใช้เบอร์ อาร์ สามสิบสาม นะฮะ น่าจะเป็นสีมาตรฐานของผู้ชายหลายๆคนด้วยแหละ ผู้ชายจริงๆก็ไม่ควรใช้แป้งผสมรองพื้นขาวมากนะ เดี๋ยวดูโป๊ะ ฉะนั้นหามาให้แล้วนะฮะ ทั้งดีงามในเรื่องของคุณภาพ คือตอบโจทย์ทุกอย่างติ๊กผ่านทุกข้ออะไรที่เป็นมาตรฐานในการใช้แป้งรองพื้นของดิฉันเนี่ยถือว่าผ่านหมด นอกจากนั้นราคาก็ยังดีสุดๆนะครับ เพราะว่าตลับละ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท คือเลอค่าราคาน่ารักสุดๆเลยนะ ฉะนั้นใครอยากหน้าเนียน หน้าดู matte กำลังดีนะครับ แล้วก็หน้าดูใสดู bright ตลอดทั้งวัน เชิญแป้งรันเชื่อฉัน